สวัสดีครับ พี่เสือน้อยจากช่อง iaumreview นะครับวันนี้ผมอยู่กับ Smart Watch อีกหนึ่งแบรนด์นะครับที่เพิ่งเปิดตัวมาใหม่เลยนะฮะเจ้าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะครบครันเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นการใส่เพื่อออกกำลังกายนะครับหรือว่าใส่เพื่อตรวจเช็คสุขภาพของเราเบื้องต้นก็ได้นะฮะหรือแม้กระทั่งใส่เป็นแฟชั่นนะครับเพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยดีไซน์ออกมาค่อนข้างที่จะสวยเลย แล้วก็ดูทันสมัยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยน้ำหนักเบาด้วยนะฮะสามารถใส่ไว้ที่ข้อมือได้ตลอดเวลานะครับซึ่งเจ้า Smart Watch ที่ผมพูดถึงนั่นก็คือตัวนี้เลยนะครับ Amazfit GTS 2 นะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยจะมีความน่าสนใจยังไงนะครับแล้วก็ใช้งานอะไรได้บ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันที่รูปลักษณ์ภายนอกก่อนเลยนะครับซึ่งตัวเรือนนี้นะครับทำมาจากวัสดุที่เป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับก็จะมีความแข็งแรงทนทานนะครับแล้วก็ยังมีความสวยเงางามด้วยนะฮะซึ่งตัวเรือนก็จะดีไซน์เป็นแบบเหลี่ยมๆนะครับมีความโค้งมนตรงบริเวณขอบนะครับก็จะทำให้ดูสวยงามแล้วก็ดูไม่แข็งจนเกินไปนะฮะแล้วก็ในส่วนของจอนะครับจะเป็นแบบ โอ ดี แอล ซี นะฮะนั่นคือ Optical Diamond Like Carbon นะครับก็จะมีความแข็งแรงทนทานนะครับทนต่อรอยขีดข่วนได้ดีเลยนะครับแล้วก็จอเป็นลักษณะ สาม ดี Curve นะครับก็จะเป็นแบบลักษณะโค้งตรงบริเวณขอบๆแบบนี้นะครับซึ่งตัวนี้เป็นจอ AMOLED นะครับความละเอียดถึง สามร้อยสี่สิบเอ็ด พี พี ไอ นะครับผมแล้วก็ในส่วนของความสว่างเนี่ยให้มาถึง สี่ร้อยห้าสิบ นิตเลยนะครับผมที่เห็นอยู่นี่ก็คืออยู่กลางแจ้งนะครับจอก็ยังมองได้ชัดเจนมากเลยนะฮะและที่สำคัญนะครับตัวนี้ก็มี Always on Display ด้วยนะครับ ซึ่งเจ้า Amazfit GTS 2 นี้ก็มีให้เลือกถึง สาม สีนะฮะก็จะมี Midnight Black นะครับก็จะเป็นสีนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีสี Urban Grey นะครับที่จะเป็นสีเทาๆนะครับแล้วก็จะมีสี Desert Gold นะครับจะเป็นออกสีทองทองทะเลทรายนิดหนึ่งนะฮะทีนี้เรามาดูกันต่อในส่วนของฟีเจอร์การใช้งานนะครับเดี๋ยวเราเริ่มกันที่การเปลี่ยนหน้าปัดนะครับตัวนี้สามารถเปลี่ยนได้หลายรูปแบบเลยนะครับเราก็สามารถที่จะกดค้างที่ตัวหน้าจอนะครับแล้วก็สามารถเลือกหน้าปัดที่มีอยู่ได้นะครับ ก็จะมีหลายแบบให้เลือกนะครับหรือว่าเราจะไปเลือกในสมาร์ทโฟนก็ได้นะครับในส่วนของการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนนะครับเราก็ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Zepp นะครับ ZEPP ตัวนี้นะครับ เมื่อดาวน์โหลดแล้วเราจับคู่กันเรียบร้อยนะครับเราก็เข้ามาที่ตัวฟังก์ชันคำว่าสนุกนี้นะครับแล้วก็จะมีตัวเลือกว่าหน้าปัดนาฬิกาตรงนี้นะครับเราก็สามารถที่จะเข้าไปเลือกดาวน์โหลดจากในนี้ก็ได้นะครับผมมีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะ customize ตัวหน้าปัดเราได้นะครับโดยการกดที่เปลี่ยนภาพพื้นหลังตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะถ่ายรูปได้เลยนะฮะตอนนี้หรือว่าเราเลือกรูปภาพที่มีอยู่ก็ได้นะครับอันนี้เดี๋ยวผมลองเลือกรูปที่ผมถ่ายไว้แล้วนะฮะเป็นรูปนี้ละกันนะครับผมทีนี้เราก็สามารถที่จะย่อขยายได้นะครับให้เข้ากับตัวหน้าปัดของเราที่เราจะทำการ customize นะครับแล้วก็เลือกได้เลยนะฮะ อ่าพอเลือกปุ๊บ นี่ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เนาะเราก็กด sync นะครับผม นี่ก็จะเป็นการ sync ข้อมูลกับตัวนาฬิกาของเรานะครับ อ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะฮะ น่ารักเลยทีเดียวนะครับผม แล้วก็ในส่วนของฟีเจอร์อื่นๆที่มีมาให้นะครับ มีในส่วนของวัดอัตราการเต้นของหัวใจนะครับผม สามารถที่จะวัดได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ แล้วก็จะมีการแจ้งเตือนแบบเรียลไทม์ด้วยเนาะ หากเห็นว่าหัวใจเราเนี่ยมีการเต้นผิดปกตินะครับผม และต่อมาก็จะเป็นฟีเจอร์ของ เอส พี โอ ทู นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการวัดความอิ่มตัวของออกซิเจนในเลือดนะครับผม นี่เราก็พอใส่ปุ๊บเราก็กดเริ่มการตรวจวัดนะครับ อ่ะก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ก็วัดได้ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในส่วนของออกซิเจนในเลือดนะครับผม มาดูในส่วนของการตรวจจับการนอนบ้างนะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะตรวจจับได้นะครับว่าเรานอนเป็นยังไงนะครับ มีถึงขั้นตรวจจับคุณภาพหายใจขณะนอนหลับด้วยนะครับ แล้วก็บอกว่าเรานอนหลับลึกเท่าไหร่นะฮะ หลับตื้นเท่าไหร่นะครับ เวลานอนเรากี่ชั่วโมง แล้วก็เข้านอนสายเกินไปหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็จะมีการวิเคราะห์นะครับว่าเรา คุณภาพการนอนเป็นยังไงนะครับ แล้วก็นำมาปรับปรุงได้ในแต่ละวันนะครับผม และนอกจากนั้นนะครับก็ยังจะมีในส่วนของการตรวจจับการงีบหลับด้วยนะฮะ อันนี้นะครับ ก็จะเป็นการตรวจจับในช่วงเวลา สิบเอ็ดโมงถึง หกโมงเย็นนะครับ ถ้าเกิดเรานอนนานเกิน ยี่สิบ นาทีขึ้นไปนะครับ ระบบจะทำการตรวจจับโดยอัตโนมัติเลยนะฮะ แล้วก็ยังมีโหมดในส่วนของการตรวจจับความเครียดด้วยนะครับผม ก็จะเป็นการวิเคราะห์ความเครียดประจำวันของเรานะฮะว่าเรามีความเครียดยังไงผ่อนคลายเท่าไหร่นะครับผม แล้วก็จะบอกสกอร์เรานะครับว่าเรามีความเครียดมากน้อยแค่ไหนนะครับในแต่ละวันเนาะ ตัวนี้ก็สามารถที่จะนำมาวิเคราะห์ตัวเองได้นะครับว่าเราเครียดไปหรือเปล่านะครับ มีผลเสียต่อสุขภาพเรายังไงบ้างนะฮะ ก็สามารถที่จะนำมาปรับใช้ได้นะครับผม ต่อไปเรามาดูในส่วนของ พี เอ ไอ นะฮะ หรือว่าผมจะเรียกว่า พาย แล้วกันนะฮะ อ่า ก็คืออันนี้นะครับผม ก็จะเหมือนเป็นการ challenge ให้เราออกกำลังกายเพื่อเป็นการสะสมสกอร์ให้ได้ตามที่กำหนดนะครับผม อย่างเช่นอันนี้นะฮะ การออกกำลังกายในร่มเป็นเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีเนี่ย เพื่อให้ได้ สิบสอง พายนะครับ ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆการ challenge เพื่อสะสมคะแนนให้เราเอ่อเพิ่มสมรรถภาพร่างกาย และก็อัตราการเต้นของหัวใจได้ดีขึ้นนะครับผม ทีนี้เรามาดูในส่วนของโหมดการออกกำลังกายที่มีมาให้นะครับ เราสามารถที่จะดับเบิลคลิกเข้าไปได้เลยตามเมนูลัดที่เราตั้งค่าไว้แล้วนะฮะ อ่า ตัวนี้หลักๆจะมีอยู่ สิบสอง โหมดนะครับ อย่างเช่นวิ่งกลางแจ้งการเดิน ปั่นจักรยาน ว่ายน้ำ อะไรพวกนี้นะครับ มันก็จะมีโหมดที่เพิ่มเติม แล้วก็โหมดแก้ไขรายการนะครับ เราสามารถที่จะเพิ่มการออกกำลังกายตรงนี้ได้ ก็จะขึ้นมาอีกมากมายเลยนะครับ มีทั้งหมดก็ประมาณ เก้าสิบ กว่ารายการเลยนะฮะ จะทำกิจกรรมแบบไหนเราก็สามารถเลือกได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับผม ถือว่าครอบคลุมเลยทีเดียวนะในส่วนของการออกกำลังกายครับ อ่า เดี๋ยวลองดูตัวอย่างสักหนึ่งรายการนะครับ อ่า อย่างเช่นการเดินอย่างนี้นะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะมี จี พี เอส ในตัวนะครับ ก็สามารถที่จะ track การเดินได้นะครับ ว่าเราเดินเป็นลักษณะแบบไหน ระยะทางไกลเท่าไหร่นะครับ จะมีเส้นแผนที่บอกเลยนะครับผม อ่า อันนี้ จี พี เอส พร้อมเรียบร้อยนะครับ แล้วก็กด go ไปได้เลยนะครับผม อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อกี้ทดสอบเดินมา แปดสิบ กว่าโลนะฮะ หอบเลยทีเดียว อ่าทีนี้เราก็กด อ่าสิ้นสุดได้เลยนะครับผม อ่านี่เห็นไหมฮะ มันจะโชว์ขึ้นมานะครับว่าเราเดินเป็นระยะทางแบบไหนนะครับ โอ้โห นี่เดินเป็นรูปหัวใจเลยนะฮะ แต่หัวใจเบี้ยวหน่อยๆนะครับผม ก็เดินเป็นระยะเวลา ห้า นาทีนะครับ สองร้อยเก้าสิบสี่ ก้าวนะครับ ระยะทาง ศูนย์จุดสี่ กิโลนะฮะ ความเร็วเฉลี่ยก็ สี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงประมาณนี้นะครับ เผาผลาญไป ยี่สิบหก แคลอรี่นะครับ โอ้โห เยอะมาก ผอมลงเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีบอกในส่วนของรายละเอียดอื่นๆด้วยนะครับผม อัตราการเต้นของหัวใจเป็นยังไงนะครับ ขณะที่เราเดินเมื่อสักครู่นี้นะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะในส่วนของการ tracking การออกกำลังกายนะครับ แล้วก็เจ้า Amazfit GTS ทู นะครับ สามารถที่จะเล่นเพลงได้ขณะเราออกกำลังกายไปได้ด้วยนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวนี้มีหน่วยความจำอยู่ที่ สาม กิกนะครับผมก็สามารถที่จะเก็บเพลงได้ประมาณ สามร้อยถึงหกร้อย เพลงนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความยาวของเพลงด้วยนะฮะ ใช้ฟังเพลงได้โดยไม่ต้องเชื่อมต่อกับมือถือเลยนะครับผม ส่วนในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ เจ้า Amazfit GTS ทู เนี่ยก็สามารถที่จะตั้งรหัสได้นะครับ แล้วก็จะมีระบบที่จะล็อกตัวเองอัตโนมัตินะครับ เวลาที่เราไม่ได้สวมใส่นะฮะ เราก็สามารถเข้ามาตั้งค่าได้ในนี้เลยนะครับ ล็อกเมื่อไม่ได้สวมใส่แล้วก็จะให้เราตั้งรหัสผ่านนะครับผม เวลาที่เราถอดออกวางไว้นะฮะก็จะทำการล็อกโดยอัตโนมัติเลยนะครับผม แล้วก็ตัวนี้สามารถที่จะสลับใส่ข้อมือซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับ ทางเจ้าตัว Smart Watch เนี่ยก็จะทำการ rotate นะครับ อันนี้ผมใส่ข้อมือซ้ายอยู่เนาะ ถ้าเกิดว่าเราจะใส่ข้อมือขวานะครับ ก็ทำการเลือกเป็นข้อมือขวาตรงนี้มันก็จะทำการกลับด้านให้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีลำโพงแล้วก็ไมค์ในตัวเลยนะครับ สามารถที่จะใช้รับสายนะครับ แล้วก็สามารถสนทนาผ่านตัว Smart Watch ได้เลยนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอสายพี่สน้อยหน่อยครับ
อ่าต่อไปเรามาดูในส่วนของการใช้งานเบื้องต้นนะครับ โดยกดปุ่มที่ด้านขวาของเครื่องนะฮะจะเป็นการเข้าเมนูหลักนะครับ ก็จะมีโหมดต่างๆนะครับ เช่นวัดอัตราการเต้นหัวใจนะ เอส พี โอ ทู นะฮะออกกำลังกายกิจกรรม การตรวจจับความเครียดนะครับ เพลงสภาพอากาศอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีในส่วนของการตั้งค่าอยู่ด้านล่างสุดนะครับ และถ้าเรากดปุ่มด้านขวาของเครื่องอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นการกลับไปสู่หน้าจอหลักนะครับ หรือมันคือปุ่ม Home นั่นเองนะครับผม ต่อมาเป็นการเลื่อนจากบนลงล่างนะครับ อันแรกก็จะเป็นไอคอนของไฟฉายนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นการปรับความสว่างนะฮะ แล้วก็ Night Mode นะครับ ต่อมาก็จะเป็นการเปิดโหมดประหยัดพลังงานนะครับ แล้วก็การล็อกหน้าจอนะครับ ต่อมาเป็นการค้นหาโทรศัพท์นะครับ แล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ แล้วก็โหมดภาพยนตร์นะครับ ส่วนเลื่อนมาด้านขวาแล้วจะเจอเป็นไอคอนรูปหลอดไฟ ก็จะเป็นการเปิดหน้าจอค้างนะครับ ก็จะทำการเปิดไว้ ยี่สิบ นาทีนะฮะในกรณีที่เราต้องการที่จะใช้หน้าจออยู่ตลอดเวลานะครับ ต่อไปเป็นการเลื่อนจากข้างล่างขึ้นบนนะครับ ก็จะเป็นการเปิด notification นะครับ ตัวนี้เราก็สามารถที่จะเลือกได้นะว่าจะให้มีการแจ้งเตือนอะไร มาขึ้นที่ Smart Watch เราได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Message นะครับ หรือว่า Facebook หรือว่า ไลน์ พวกนี้นะครับ แล้วก็ต่อไปจะเป็นการเลื่อนจากขวาไปซ้ายหรือซ้ายไปขวานะครับ จะใช้งานเหมือนกันนะ มันจะเป็นการวนลูปนะครับผม ก็จะเป็นเหมือนเมนูลัดนะครับที่จะเข้าใช้งานนะครับ พอเลื่อนมาก็จะเจอแบบพวกฟังก์ชันนาฬิกาปลุกนะครับ ดูสภาพอากาศ หรือว่าเป็นการเช็คกิจกรรมต่างๆนะครับ ที่ใส่มาให้ตรงนี้นะฮะ อ่ะทีนี้เพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ในส่วนของปุ่มด้านข้างของเครื่องนะครับ เราสามารถที่จะกด double click ได้นะครับ จะเป็นฟังก์ชันในการเปิดเมนูลัดที่เราตั้งค่าไว้นะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะตั้งค่าได้หลายอย่างเลยนะ อันที่เขาตั้งค่ามาเนี่ยจะเป็นการเข้าโหมดออกกำลังกายนะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ให้มาที่ สองร้อยสี่สิบหก มิลลิแอมป์นะครับ จะใช้งานได้นานถึง เจ็ด วันนะครับ ในกรณีที่ใช้เป็นแบบ typical usage นะฮะ หรือว่าใช้งานวัดอัตราการเต้นของหัวใจ เปิดการตรวจวัดการนอนหลับ การใช้คุยโทรศัพท์บ้างเป็นครั้งคราวนะฮะ แล้วก็เปิด จี พี เอส เพื่อออกกำลังกายบ้างนะครับผม และโดยนี้เขาบอกว่าจะใช้งานได้นานถึง ยี่สิบ วันเลยนะฮะ ในกรณีที่เปิด saving mode หรือโหมดประหยัดพลังงานนะฮะ แล้วก็ตัวนี้มีการกันน้ำที่ ห้า เอ ที เอ็ม นะครับผม ก็สามารถที่จะใส่ว่ายน้ำได้เลยนะครับ
และทั้งหมดนี้คือเจ้า Amazfit GTS ทู นะครับผมก็สำหรับใครที่ชื่นชอบไลฟ์สไตล์การออกกำลังกายนะครับหรือว่าจะเป็นการดูแลสุขภาพเนี่ยเจ้าตัวนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้พี่เสือน้อยก็นำมาฝากกันเท่านี้นะครับก็ขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณทุกไลค์คอมเมนต์และก็ Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พี่เสือน้อยขอตัวลาไปก่อนแล้วนะฮะพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย